บ่มาบ่ได้พี่น้องคะต้องมาอีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี อีหลาน้อยสู้ผู้สุคนขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจแม่สมศรีเด้อค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนหลาย พี่น้องคะปลื้มใจว่าพ่อฮักแม่ฮักที่ซอยกันหนุนซอยกันดันอย่างที่ฮู้เนาะว่าคืนนี้อีหลาน้อยเล่นอยู่จังหวัดสมุทรสาคร และมื้ออื่นเพิ่นสิเล่นอยู่จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในเขตปริปริมณฑลพี่น้อง เอฟ ซี ตะลึงตะลึงแล้วตะลึงอีก ต้องหยิบยกขึ้นมาเว้าแล้วเว้าอีก เพราะว่าชุดที่น้องใส่งามคักอีหลีพี่น้องคะงามบ่พอสิ่งที่ต้องตะลึงเป็นเทียที่สองก็คือ มาลัยน้ำใจบ่แม่นแสนแตกอีกแล้วบ่พี่น้องคะค่ำคืนนี้น้องจับถ่ายรูปจับถ่ายรูปส่งงานก่อนที่ เขาไปเบิ่งในคลิปเพิ่นเนาะก่อนที่เพิ่นจะขึ้นรถตู้กลับไปที่พัก กลับไปพักผ่อน นอนหลับพักผ่อนให้เต็มอิ่มเด้ออีหลาน้อยค่ะบ่แม่นว่าอีหลาน้อยเฮาสิไปกินมาม่าก่อนที่จะไปเข้าที่พักบ่ค่ะ พี่น้องติดตามตอนต่อไปว่าในช่องพ่อเอกเพิ่นสิลงอ่าคลิปก่อนที่อีหลาน้อยจะกลับไปสู่ที่พักให้ เอฟ ซี เฮาได้ชื่นชมความน่ารักความสดใสของอีหลาน้อยบ่ชุดที่เพิ่นใส่พี่น้องหลังจากที่เพิ่นเปลี่ยนชุดสีแดงออกแล้ว เพิ่นก็มาในชุดที่เป็นอ่ามีมงกุฎพร้อม เป็นชุดสีออกฟ้าฟ้าฟ้าๆอ่อนๆพี่น้องคะมีพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี ไปยืนต่อแถวให้เทิงแบบว่าให้ของขวัญ ไปยืนต่อแถวกันถ่ายรูปสู้ผู้สุคนอยากจะเข้าไปใกล้ชิดน้องพี่น้องคะก็ยังก็ยังคือข่อยนี่ล่ะข่อยซอกแซกเบิ่งคลิปบ้านนั่นบ้านนี้แล้วข่อยก็นำมาเว้านำมาเสนอคือข่อยชื่นชอบข่อยชื่นชมในในความน่าฮักในความที่มี inner ในความที่มีออร่าสำหรับนางพี่น้องคะมื้อนี้บอกเลยว่าคนน่ะ วัดแทบแตกพี่น้องคะจักว่ามาแต่ไสแน่หลั่งไหลเข้ามาจากสาสาทั่วทิศคือมาร่วมแรงร่วมใจกัน และอีกอย่างที่จะเว้าไปบ่ได้ขออนุญาตอนุโมทนาสาธุกับบอสโจนำทีมงาน ร่วมกับพระเอกลงไปหน้าเวทียอดที่แฟนๆ ร่วมบริจาคพี่น้องคะเกือบหกหมื่นพี่น้องคะเดี๋ยวข่อยจะใส่ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เบิ่งว่ายอดที่แท้จริงน่ะ คือยอดส่ำใดพี่น้องคะร่วมอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นบุญกุศลในมื้อนี้ก็ขอให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งแต่เฮงแห่งแต่ปังให้มีงาน ติดต่อกันแบบนี้ไปตลอดตลอดเนาะพี่น้องคะที่วัดบางปิงสมุทรสาครพี่น้องคะสาธุยกมือขึ้นท่วมหัวท่วมหัว มื้อนี้ ก็จบไปแล้ว งานก็จบไปแล้ว อีหลาน้อยก็ได้ขึ้นรถตู้กลับไปพักผ่อนกายา แต่ว่าอ่าอีหลาน้อยกลับไปพักผ่อน แต่ว่าเฮายังติดลมอยู่พี่น้องคะคือยังติดลมในความที่ว่าชื่นชม ชื่นชอบในผลงานอีหลาน้อยก็เลยต้องหยิบยกขึ้นมาเว้าเด้อค่ะ และมื้ออื่นนี่พี่น้องคะมื้ออื่นนี่ ณบริเวณศาลเจ้าธรรมกตัญญู ตำบลบางปู กมสามสิบสี่ อำเภอเมืองสมุทรปราการพี่น้องคะเตรียมเลยค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้เคียงกัน เตรียมค่ะ เตรียมไปติดขอบหน้าฮ้าน ไปจวดไปเบิงความน่ารัก ไปเบิงไปเบิงค่ะพี่น้องคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนางงามจริง นางสดใส นางออร่า คือจังข่อยย่อง คือจังข่อยสะออนบ่พี่น้อง ไปเบิงอีหลาน้อยโตเป็นๆ ขอบคุณซุผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจแม่สมศรี แม่สมศรีก็บอกแล้วว่า แม่สมศรีเป็นแค่ เอฟ ซี บ้านๆผู้หนึ่งที่เฮาชื่นชอบในศิลปินผู้นี้เฮาหยิบยกขึ้นมาเว้าหยิบยกขึ้นมาบอกต่อต่อยอดกะหนุนและดันและชมคลิปให้เพิ่นพี่น้องคะก็บ่ฮู้ว่าสิใช้คำเว้าใดเพราะว่าข่อยก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นอีหลาน้อยเฮาโตเป็นๆข่อยก็อยากมีโอกาสกลับไปเมืองไทยข่อยสัญญาเลยพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยอยากจะไปเบิงข่อยอยากจะไปเบิงข่อยอยากจะไปเห็นบอสโจโตเป็นๆพี่น้องเพิ่นสิขี่มาดคือในคือในหน้าจอที่เฮาเห็นนี่บ่และอีกอย่างคืนนี้พี่น้องคะเพิ่นได้มาลัยน้ำใจจากบ้านคิ้ว เพิ่นได้มาลัยน้ำใจจากกลุ่มบ้านคิ้วและหลายๆคนหลายๆท่านที่ให้เพิ่นพี่น้องคะไหล่แทบหักพี่น้องข่อยบ่ฮู้ว่าอยู่ในถุงกระสอบถุงปุ๋ยที่เพิ่นแบกขึ้นพี่น้องบ่แน่ใจว่าเป็นข้าวสารบ่ผู้ใดคิดว่าเป็นข้าวสารคือข่อย พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกข่อยแน่พี่น้องคะได้เทิงขนมนมเนยได้เทิงเงินมาลัยน้ำใจ และบอสโจเพิ่นก็เฮ็ดคือๆเด้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นเอามาแบกขึ้นถ่ายรูปถ่ายคลิปเลี้ยวลงพี่น้องคะแล้วเพิ่นได้แบบคือมันหนักหลายน่ะนะพี่น้องเกือบพาบอสโจล้มโอ้ยบอสโจ เจ้าก็สร้างเป็นเจ้าก็สร้างเฮ็ดเนาะเจ้าได้ใจอีหลีเด้อค่ะพี่น้องคะได้มาหลากหลายสิ่ง คือมีหลากหลายสีสันที่เฮาหยิบยกขึ้นมาเว้าหยิบยกขึ้นมาบอกต่อนี่ล่ะพี่น้องคะผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือได้ใจอีหลีพี่น้องคะได้ฮอดป๊อปคอร์นบ่แน่ใจว่าได้แตงหรือว่าได้อ่าบักเขือนำพี่น้องคะคือหลากหลายก็เลยเบิ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้อิหยังบักม่วงก็ได้พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ และสุดๆที่จะบ่เว้าบ่เอ่ยบ่ได้ก็คือ สุดๆ มวลมนุษย์ มวลมวลชนคนรักลำเพลินที่วัดบางปิง สมุทรสาครค่ำคืนนี้พี่น้องคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในต่างแดนได้เห็นได้ชม คือแบบว่าคนเพิ่นไปเบิ่งนี่ล้นวัดได้เลยพี่น้องคะคือหลายอีหลีพี่น้องบ่ฮู้สิใช้คำเว้าใดได้พี่น้องคะคือเฮาเห็นแล้วเฮาก็ปลื้มใจแทนว่านี่ล่ะป๊าดคนฮักในสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกเลยว่าบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เพิ่นสร้างสรรค์ผลงานเพลงอีหยังออกมา เอฟ ซี ก็คอยหนุน เอฟ ซี ก็คอยดัน และมื้ออื่นนี้พี่น้องพลาดบ่ได้เด้อค่ะ เก้าโมงเช้า พร้อมกันทั่วประเทศ ส่างบ่สมน้องฮัก และเพลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับคุณแม่จินตราพูนลาภเพิ่นได้ร้องคู่กันพี่น้องคะข้อยก็อยากเห็น รอแค่อึดใจเดียวบ่ถึงกี่ชั่วโมงนี่เฮาก็สิได้เห็น เอ็ม วี ออกมารูปแบบใด อีหลาน้อยเสียงดีปานใดก็คืออยู่ในใจเฮาอยู่แล้ว พี่น้องคะบ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะร้องเพลงใดก็ตามแต่น้องนี่ได้ใจพ่อฮักแม่ฮักน้องได้ใจ เอฟ ซี อยู่แล้ว และนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องคะคือข้อยบ่เคยเห็น อ่า นี่บ่ฮู้สิใช้คำเว้าใดดีพี่น้องคะคืออดใจรอแค่ไม่อีกอึดใจเดียวนี่ล่ะ เราก็จะได้ติดตามรอรับชมรอรับฟังถล่มแชร์ถล่มไลค์เด้อค่ะ ขอบคุณซุผู้ซุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีแม่สมศรี เอฟ ซี บ้านๆออกโตก่อนเด้อค่ะ ไปชมคลิปให้เพิ่นโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณา และอีกอย่างแม่สมศรีอาจจะเว้าวกวนไปวกวนมาแม่สมศรีก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเป็นกำลังใจพี่น้องคะเพราะว่าเฮาบ้านๆเฮาบ่ได้เราไม่ได้เก่งอะไรยังไงเราอยากนำเสนอความในใจที่เฮามีต่อน้องอิงที่เฮามีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังหนุนก็ยังดันให้เพิ่นทุกๆผลงานที่เพิ่นสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาพี่น้องคะขอบคุณซุผู้ซุคนค่ะพี่น้องไปค่ะ ไปถล่มแชร์ถล่มไลค์ด้วยกันค่ะ ส่างบ่สมน้องฮักน้องอุ๋งอิ๋งเฮายืนหนึ่งให้ฮอดชั่วโมงเดียวปล่อยออกไป ให้ติดหนึ่งมาแรงให้ได้เด้อพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะพ่อฮักแม่ฮัก ร่วมแรงร่วมใจกัน